ลมคือแห้งแต่น้อวันนี้ ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ กราบสวัสดีเอ่อนาน่า เอ่อ สายสันตอกทุกท่านครับ โดนละครับโดนละ <laughs> บ่ได้เฮ็ดคลิปลงช่อง YouTube เลย คือมัน บ่มีหมายไปนำแหละแล้วก็มันก็ ปลายฤดูกาลพี่น้องปลายฤดูกาลครับ มันก็เลยบ่มีผลงานลงไปให้ชมกันครับ ก็มีแต่เฮ็ดงานตอกไปเรื่อยๆ ตามออเดอร์ ช้าแหน่เร็วแหน่ ว่ากันไปครับ มื้อนี้บ่ได้พามาตกปลาหรอกครับแต่สิออกมาเฮ็ดคลิป สิออกมาเฮ็ดคลิปอ่าตามหา ลูกค้าหาย <laughs> ก็เลยถือเบ็ดมานำ ตามหาลูกค้าหายจักหน่อยก่อน เดี๋ยว พี่ๆน้องๆก็สิถามว่าลูกค้ายังหายหรอบ่วุฒหายไปใส่ลูกค้าน้อยบ่หรือจึงบอกว่าลูกค้าหาย <laughs> บ่แม่นครับ ลูกค้าหายของผมนี่คือว่า ติดต่อลูกค้าบ่ได้ครับพี่น้อง ติดต่อลูกค้าบ่ได้ครับ ติดต่อลูกค้าบ่ได้อยู่คนหนึ่งถึงคิวแกแล้ว เดี๋ยวรอรถเงียบๆก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิ บอกชื่อเสียงเรียงนาม คือไอ้เรื่องของเรื่องน่ะ คือหน้าหน้าแกสั่งตอกไว้สองคู่ โอนตังกับคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่งบ่ทันได้โอน ผมก็ลงไว้เบอร์โทร ตามที่หน้าเขาให้ไว้ ปัญหาฮอดคิว โทรไปหา มัน มันขึ้น ขึ้น อ่า ขึ้นว่าเบอร์ยังบ่ทันได้เปิดเบอร์นี้ยังบ่ทันได้เปิดใส่งานนะไอ้เรื่องของเรื่อง เปิดยังบ่ทันเปิดใส่งานชื่อว่าหน้าชื่อว่าหน้าชนาธิป หน้าชนาธิปครับถ้าหน้าชนาธิป เบิ่งอยู่หรือได้หรือย้อนหลังกลับมาเบิ่งเนี่ยซอยติดกรุณาติดต่อผมแน่ เอ่อชนาธิปครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรที่ผมมีณตอนนี้ไว้ อยู่อยู่ใน อยู่อยู่หน้าจอเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เป็นเบอร์โทรที่ผมโทรแล้วมันโทรบ่ติดครับ ส่วนไหนเบอร์โทรเบอร์โทรผมที่น่าจะติดต่อ เดี๋ยวผมจะเอาเอาไว้ใต้คลิปอีกที่หนึ่ง น้าซอยติดต่อกลับมาหาผมนะครับผมติดต่อหน้าบ่ได้อีหลีจะว่าเป็นลูกค้าทาง Facebook เอ่อ ทาง Facebook หรือทาง YouTube อันนี้บ่แน่ใจว่าเป็น เอฟ ซี ทางไหนซอยติดต่อผมเนี่ยน้าชนาธิปครับที่สั่งสั่งตอกติวไว้สองคู่แล้วโอนเงินให้ผมแล้วคู่หนึ่งครับ ถ้าน่าจะ cancel ถ้าน่าจะ cancel ผมจะได้เอาโอนตังคืนให้ครับ ไอ้เรื่องของเรื่องน่ะไอ้คู่หนึ่งอ่ะ แต่ถ้าน่าเอาอ่ะผมจะ ผมจะเฮ็ดตอกให้ ทั้งสองคู่นั่นแหละเพราะว่าหอดคิวแล้วครับ <laughs> คอยคิดอยู่เอ๊ะเมื่อไรหน้าแกจะโทรมาท่วงตอกสักทีนะว่าหอดคิวหรือยังบาวูดจังสินะ มันก็เงียบมิดซีรีครับหน้าชนาธิปครับ ผมเขียนซื้อไว้ชนาธิปกับช่อช่าง เอ่อนอหนูสะอาดเดท่อท่อท่อท่งสลี ปอปลาชนาธิปแมนชนาธิป จังไดน่าชนาธิปเบิงหรือเบิงหรือได้เห็นคลิปนี้ก็ ซอยติดต่อบาวุธเนี่ยครับ ติดต่อบาวุธเนี่ย เพราะว่า ตัวนี้คือบอกตรงว่าจนปัญญาครับ จักสิติดต่อหน้าทางใดดีผมพยายามแล้วไปไล่เบิ่งใน Messenger ทั้งเบิดดอกก็บ่มี บ่มีเอ่อเขาเรียกว่าบ่มีไอ้ข้อมูลแชทอะนะ เฮ้ย ไป ก็มื้อนี้ก็ ร่มดีไหมพี่น้องมื้อนี้ อันนี้เป็นหน้าบ้านเป็นทุ่งนาตรงนี้เป็นทุ่งนาหน้าหน้าบ้านผมเองครับน้ำมันท่วม เพราะน้ำท่วมก็เลย เสียละ มาหาตกปลาเสียละพ่อใดกับเขาครับ วันนี้ก็เลยมาพามาเฮ็ดคลิปตามหา ลูกค้าหาย ก็เลยมาตกปลานำ ติดต่อมาในเด้อนะชนาธิปครับ ถ้าได้เบิ่งคลิปแล้ว โทรมาก็ได้ครับหรือมาคอมเมนต์คอมเมนต์ก็ได้คอมเมนต์คลิปก็ได้เดี๋ยวผมคลิปนี้ผมจะเอา ลง YouTube ลง YouTube แล้วก็ลงในเพจ Facebook นำ บ่รู้ว่าน้าชนาธิปนี่มาจาก YouTube หรือเพจ Facebook อันนี้ผมบ่รู้ไง ติดต่อบ่ได้อีหลี เบอร์โทรอาจจะเกิด ข้อผิดพลาดจากตัวผมเองที่ผมจดเบอร์โทรบ่ถูก หรือจังไดนี่แหละ แต่ผมพยายามจะติดต่ออยู่ ถ้าหน้า ชนาธิป จะบอกว่าโอ้ยววุฒิมันผมบ่เอาแล้วผมสิได้โอนตัง คืนให้ครับอีกคู่หนึ่งที่น่าโอนไว้ให้ผมอะครับ จังสี่ดีกว่าเพราะว่า ผมบ่สำบายใจอะครับเรื่องเรื่องบ่สำบายใจอีหลี พยายามคิดอยู่ เฮ็ดจังไดเนาะจะติดต่อหน้าแกได้ก็รออยู่ครับ รออยู่ว่า หน้า ชนาธิปนี่จะติดต่อมาเมื่อใดจะแบบมันเหมือนแบบมาท่วงตอกหรือทัก Messenger มากก็ได้ ก็บ่มีเลยมิสซิลี น่าสั่งเป็นลูกค้าที่ ใจดีมากเลย <laughs> โอ้ ใกล้แล้วครับใกล้เปิดฤดูกาลแล้วตอกหน้าหน้าทันใดยังบ่ทันใดก็ยังยังบ่ทันใดคือเก่า บ่มีเวลา จักสิเว้าจังใดดอกพี่น้องเอ้ย มันก็มี หน้าหลายๆท่านที่โอนตังแล้วก็มีเด้ มีหน้าท่านหนึ่ง ซื้อว่าซื้อซื้อเฟซว่าสั้นจิอย่างนี้แหละครับอยู่เกาหลีหรืออยู่อยู่ เฮ็ดงานอยู่เกาหลีหรืออยู่ จำไม่ได้อะอยู่ประเทศนอกนี่แหละแต่สั่งไว้ สองคู่ก็โอนตังแล้วคือกัน สั่งติวไว้สองคู่ โอนตังเรียบร้อย ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดแล้วก็ยังมีคนหนึ่งซื้อว่าหน้ายังจำไม่ได้โอนตังแล้วคือกัน คนที่โอนตังแล้วก็มีมีมีหลายคนเหมือนกันครับที่ประมาณว่า ขอโอนไว้ก่อนเสียแต่ก็ยังได้ก็ต้องตามคิวอยู่คือเก่าครับ ยังบ่ได้บ่แม่นว่าผมสิเนียนบ่เฮ็ดให้ได้บ่แม่นบ่แม่นครับ ผมก็ พยายามเฮ็ดไล่ๆกันไปตามคิว บางคนถามว่าบ่วุฒิ งานตอกเจ้าคือซ่าแท้ อธิบายเป็นร้อยรอบข่อยก็เว้าคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ผมเฮ็ดได้ซ้ำนี้อีหลี คือ จะไปเฮ็ดแบบ เฝ้าเฮ็ดเฝ้าขายมันก็บ่แม่นสไตล์ผมครับ แต่ก็บ่แม่นว่ามันบ่เฮ็ดเอาซะเลยมันมันก็บ่แม่นประมาณนั้นครับประมาณว่ามันก็ขยับอยู่ มันก็มีช้าแหน่เร็วแหน่ คือผม แบบบางทีมัน มันติดธุระ ตรงนั้นตรงนี้นะครับคล้ายๆกับว่า ไปเฮ็ดธุระทางอื่นนำแหน่ มันก็ เคิกเคิก สิไปนั่งจุ่มเอา ไอ้เราแต่ตอกมันก็บ่แม่นเพราะว่า เอาสุดท้ายเราคือร่างกายเฮาก็ต้องเอาไปก่อน ผมเคยคิดว่าเอ๊ะ ร่างกายเฮามันคงจะไหว แบบนั่นนะ แบบอดนอนหลายๆคืนแบบคล้ายว่าเฮ็ดงานมาสิบสองชั่วโมง แล้วก็มานั่งเล้าต่ออีกสิบสองชั่วโมง ซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นไปบ่ได้ที่คนเฮาบ่หลับบ่นอนทั้งคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงมันเป็นไปบ่ได้ครับ มันต้องมีช่วงที่เฮาแบบ โหมได้แล้วก็ช่วงที่เฮาแบตเสื่อม แบตเสื่อมคือว่าเฮาต้องพักผ่อนร่างกายเฮามันบ่ไหว มันก็เลยจำเป็นต้องพักแต่ฟื้นไปมันก็ ท่านี้มันจะเป็นผลดีมันก็กลายเป็นผลเสียงานกับบ่ละเอียด กับประมาณเนี่ยพี่น้องก็ บ่ได้ มาออกคลิปหรอกเพื่อที่จะมาแก้ตัวอย่างดอกผมเฮ็ดไปตามนี่ถ้าหน้าหน้าท่านใด บางบางคนมียังมีหลายคนที่ผมยังว่าท่านได้โทรไปเพราะยังไม่หอดคิวผมอาจจะโทรไปแล้ว หน้าบ่เอามันก็มีครับแต่เพียงแต่ว่ายังบ่ท่านได้โทรไปหน้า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 บ่ได้โทรมาแคนเซิลผมแค่นั้นเองผมก็ยังบ่ท่านได้ไล่โทรเบิ่งก็ยังมีครับ คิวตอกตอนนี้ถามว่ายาวบ่คิวคิวตอกติวยาวครับผม ไต่ติวบ่ยาวแต่เพียงแต่ว่ามันก็ต้องไปกันตามคิวครับ ไต่ติวมันก็ไปต่อกันแต่ว่าเอ่อมันจะเฮ็ดสลับ คู่ต่อคู่มันก็บ่แม่น เพียงแต่ว่ามันแล้วแต่โอกาสถ้ามันใหม่ไต่ติวมันหลายก็พยายามเฮ็ดไต่ติวออกไปแน่ เออแล้วก็งาน limited ก็ยังเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดคู่ เจ็ดคู่ limited ยังเหลือเจ็ดคู่ ก็ถ้าผู้ใดยังบ่ถอดใจ ถ้าผู้ใดยังรอไหว ก็ผมแนะนำว่าอย่าฝ่าออกจากคิว เดี๋ยวจังใด เอ่อถึงเวลาจังใดมันก็ต้องได้อยู่เดียวนะครับเพราะว่าผมก็บ่ได้ เฮ็ด ต่อแค่ ปีนี้ ถ้าบ่คิดว่า ทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมอยู่กะ คือสิได้ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้องอย่าฝ่าท้อเพราะว่าหน้าหน้าก็บ่ได้ พี่น้องก็บ่ได้คิดว่าจะสั้นต่อแค่ปีเดียวมันบ่ครับมันก็ต้องคิดแบบเพื่อไว้นำแน่ว่าอ่า กูสั่งปีนี้กูต้องได้ปีนี้กูต้องสั้นปีนี้ปีหน้าเฮาก็ยังได้สั้นคือเก่าครับ ได้ที่หลังกับพังที่หลังอะพี่น้องผู้ใดได้ก่อนกับพังก่อน เอาคิดแบบ ตลกตลก แต่มัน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 เป็นตลกให้นะพี่น้อง ว่ามันล่อโดนอีหลี อันนี้ผมก็เข้าใจ คนที่สั่งไปแล้วก็ได้อยากได้ของอันนี้เข้าใจเลยว่ามันมันโดนอีหลี แต่ ผมก็จังว่าผมก็อยากให้งานมันออกมาละเอียดจะไปเล็งเพื่อที่ให้เร็วๆแต่งานบ่ละเอียด มันก็บ่แม่นสไตล์ผม ผมก็อยากให้นาน่าได้ได้ใส่ตอกที่มันรู้สึกว่าเออมันคุ้มค่าคุ้มคุ้มคุ้มค่าการรอคอยเนี่ย ก็ประมาณนะครับก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็เข้ามา ทักทายก็ยังเหลือ คลิปวิดีโอสายล่าก็ยังเหลืออยู่คลิปหนึ่งของนครครับ ตอกติวนครสองคู่ที่สร้างไว้คลิปถ่ายไว้เรียบร้อยแต่ยังไม่ทันได้ตัดลง คือผมแม่นว่าอยากตัดลงเพราะว่า ก็เดี๋ยวว่ายังล่ะพ่อได้พ่อห่างสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมมีคลิปให้ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะนะเลยกักกักกักไว้ซื้อก็ถ่ายแล้วก็เทศให้นักกรแล้วล่ะ แล้วก็เป็นลูกค้าทาง Facebook มั้งแต่ก็อาจจะอาจจะเป็น เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นั่นแน่ครับ ก็ข่าวๆแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ ว่ามีหยังหลายก็มีอยู่สองเรื่องออกมามาบอกเรื่องอ่าการ อ่าขยับของคิ้วตอกแล้วก็ว่าคิ้วใดยาวคิ้วใดสั้นแล้วก็ หน้างานมันเป็นประมาณใดแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งสำคัญเลยก็คือตามหาลูกค้าหาย เอ่อน้าชนาธิปถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ติดต่อหาบาวุธเนี่ย เออจะได้คุยกันว่า ที่เอาหรือบ่เอาหรือจังใดเออเพราะว่าผมก็บ่สำบายใจครับติดต่อบ่ได้โอเคครับผม วันนี้ก็คือสิบ่ได้ปลาดอก พามาเฮ็ดคลิปก็มาเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านนำแล้วก็ คือสิขอตัวลาไปก่อน โอเคครับผม ไปสำนีแล้วพี่น้องเอาไว้พอกัน เปิดฤดูกาลครับผมกับคลิปสั้นตอกสนุกสนุกฝากไว้สำนีครับผมสวัสดีครับ